สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครับมาเจอกับมาสเตอร์สมภพนะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ นี้มาสเตอร์จะพามาเรียนเรื่องการวิ่งและกระโดดนะครับ วิ่งด้วยและกระโดดด้วยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาสเตอร์นะครับ จะพาเด็กไปทำกิจกรรมประกอบเสียงเพลงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอบอุ่นร่างกายกันต่อพร้อมกันแล้ว
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away, do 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 do,
run away.
Safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last.
It's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end.
เป็นไงบ้างครับเด็กๆวันนี้นะครับเซอร์จะพาไปวิ่งและกระโดดนะครับอย่าลืมเดี๋ยวมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนคำศัพท์วันนี้นะครับ run run แปลว่า วิ่ง spell run R U N run แปลว่าวิ่ง ก่อนอื่นนะครับ ไปอบอุ่นร่างกายกันก่อน go นะครับท่าที่หนึ่งท่าบิดเอว พร้อมแล้ว one two go เริ่ม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Attention ไปรอบที่2นะครับ เปลี่ยนข้างนะครับ พร้อมแล้วนับ1 ถึง 10เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน one two go เริ่ม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Attention ไปท่าที่2นะครับ ท่าย่อเข่าไปด้านหน้านะครับ โดยการก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วพร้อมกับชูลูกบอลขึ้นด้านบนนะครับ นับ1 ถึง 10เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกัน One, two, go เริ่ม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Attention ต่อไปครับรอบที่2นะครับ ต่อไปเราจะก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้านะครับ เอาแล้ว one two go เริ่ม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 ไปนะครับ เราจะฝึกการวิ่งแล้วกระโดดนะครับ Run and jump กระโดดเวลากระโดดนะครับ กระโดดเท้าคู่นะครับ อุปกรณ์มีกรวย แล้วก็ห่วงฮูลาฮูปนะครับ เราจะวิ่งไปแล้วกระโดดนะครับเท้าคู่ทั้งไปและกลับ 5 เที่ยวนะครับ พร้อมแล้ว one two go เริ่ม กระโดดนะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมหลัก แล้วก็วิ่งกันมานะครับ กระโดด ไปรอบที่ 2 go 3 3รอบที่ 3 go รอบที่ 4 go รอบสุดท้ายนะครับ go Attention ต่อไปครับรอบที่ 2 นะครับ พร้อมแล้ว one two go เริ่ม กระโดดนะครับ กระโดด jump รอบที่ 2 go jump รอบที่ 3 go รอบที่ 4 go รอบสุดท้ายนะครับ go Attention เป็นไงบ้างครับเด็กๆ สนุกใช่ไหมครับ กิจกรรมวันนี้นะครับ มีทั้งวิ่งและกระโดดนะครับ มีอบอุ่นร่างกาย มีฝึกระเบียบแถว แล้วก็มีกิจกรรมเข้าจังหวะด้วยนะครับ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ การวิ่งและกระโดดนะครับ จะฝึกให้กล้ามเนื้อขาเราแข็งแรงนะครับ พยายามฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย